เออเออ
เขาถามว่าคิดอะไรหรือเปล่า
ไม่คิดอะไรหายกันแล้ว
อ่าหายกันแล้วนะ
อืม
จ้าหายกันแล้ว
ผมไปซื้อน้ำแข็งกันนะ
อย่าเพิ่งให้เราเอาย่ำทั้งสองเลย
อย่าพึ่ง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 
ทางเข้าอ่ะทางเข้าหน้าบ้าน
เดี๋ยวอีกช็อตหนึ่ง เดี๋ยวอีกช็อตหนึ่งอย่าพึ่ง
ห้ามจับมือผม
รู้แล้วห้ามตีกันนะ
อืม แบงค์แล้วทำไมแบงค์ไม่เข้าห้องสองอาบมันไปเข้าห้องสอง
บอกนั้นไงบอกไม่ฟัง
ถ่ายเรื่องอะไร
ห้องอาบกูให้ห้องอาบห้องส้วมหมายถึงว่าแกล้งแกล้งเฉยหมายถึงว่า
เคลียร์มาดิ
มันบอกว่าไปจับ
อ๋อแกล้งเฉย
ยายมัน บอกว่า ครั้งที่สองกูบอกพูดไปแล้วว่าอย่างนั้นรู้ว่าอย่าให้เขาเจ้าเห็นไปทำกิจการมันไม่มีเงินสองมันออกไม่ได้ถนนรถตีเข้าเนี่ย
สมจิตเอาเขาเป็นเด็กของหนุ่งหนิงนะเธอทำงั้นได้ไง
นุ้งหนีจะตีสู้คนเล็กได้
อ้าวทำไงหนุ่งหนิงรู้ทำไง
โอ้ยชายกลางก็ไม่กลัวหรอกใช่ไหมไม่กลัวชายกลาง
ฮะ
จะกลัวได้ไงอ่ะไม่
อ้าวยังไง
นุ้งนิ้งไงเขาก็
เออ
แฟนนี่เขาอยู่อยุธยา
เออเอาไง
ผลักมันเข้าห้องน้ำไปยังเวลาเขาบอกว่า
เออ
เขาจะเป่าเวลาอาบน้ำนะให้ยังสูบในห้องน้ำห้องอาบบอกนั่นเนี่ยอย่าเพิ่งปล่อยมันออกไป
เออ เออ เออ
ปลาร้าของเรา
พูดเป็นตุเป็นตาดี
เด็กก็ต้มไม่ได้นะเจ๊
อืม
เวลานี่แกล้งพูดกันไหมพูดจริงๆหมายถึงว่าเด็กนุ้งนิ้งก็จ้างนุ้งนิ้งไม่มีแฟนแฟนของคุณแบงค์อยู่นู่น
ไม่ได้เขาเป็นเด็กเดี๋ยวไอ้แบงค์มันไปฟ้องหนุ่งหนิงอ่ะ
ผลักมันไปขี้ไม่ได้มาไม่ได้มาให้ให้ให้ไปดูดข้างนอกมันแทงกับก้อยอ่ะ
เดี๋ยวลุงหนิงว่าเอา
อ๋อเดี๋ยวแบงค์เอออันนั้นมามาแบงค์มันกลัวหนุ่งหนิงว่าเลยเห็นป่ะ
ไม่ใช่กูรู้แล้วหมายถึงว่า
เอา
มึงที่แรกกูเอากับมึงไม่ได้แล้วนี่บอกยุบยุบไปหมดใช่ไหมเนี่ย
เออ
มึงโดนตีน้อยเมื่อไหร่อ่ะกูผลักมันไปเข้าห้องส้วมกูไม่ได้ไปจูงดีๆนี่กูไม่ได้เข้าเองไง
เออ
กูผลักให้มึงไปไปทำอะไรกูไม่บอกมึงต้องไป
ทำอะไรกูไม่บอก
ผลักจบเร็วๆเร็วๆมาดึงมึงล่วง
ไม่ได้
พี่แบมว่าอะไร
เร็วๆ
ไอ้แบงค์
จีบพี่แบมว่าอะไรเนี่ย
เออ
มาให้ใครก็ว่า
เฮ้ย
อีนุงนิ้งไม่ใช่แฟนพี่เนี่ยสวยอยู่ผมใส่พันธุยา
พี่แบมเขาบอกว่าแกไปปั้มเขาหรือเปล่า
หมอน้องหรือเปล่า
เนี่ยพี่พี่แบมบอกมา
หมอน้องเป็นหมอ ไม่ใช่กูบอกว่ากูผลักมันเข้าห้องส้วมไม่ใช่ให้ผลักมันนั้นอาบน้ำเวลาจะดูดยาเส้นอะไรให้อาบน้ำก็ดูดตัวก็ได้
เออ อะไร
เพราะมึงลงท่องก็บอกเพราะว่าได้รักษาแต่ว่า
ปล่อยปล่อยเป็นทั่วเป็นตุเป็นตะ
ไม่ไม่น้องนนท์
ไปวัดถ้ำกันบอกนู่นน่ะเอา
ผลักเข้าห้องน้ำคือว่ารีบไปขี้แล้วก็ตรงนั้นจะไปไป
อืม
ดึงไปเอาอะไรมึงไม่บอกมึงวะ
ไม่ใช่ พี่ พี่แบมก็เห็นเขาบอกไม่ใช่เอาไงเคลียร์พี่แบมเลย
ถ้าอาบน้ำเดี๋ยวกูดูดห้องไหนก็ได้
นั่นเห็นไหมพี่แบมเขาบอก
บ้างที่ไหนกูจะตีมันเลย
เออเอาเดเอาเด
มึงไม่มียาเส้น
เออเอาเอาเอาไง
แฟนมึงเลย ต้องอยู่กับ คนสายเพชรนะ
เอาไงสมจิต
เอาไงเคลียร์เร็ว
เขาแล้วแล้วเขาว่าขอโทษให้แล้วขอโทษนะ
ๆอืม
คือว่าผลักคือว่ามันดึงช้าไม่ว่า วันนี้มันบอกอายุยึดบอกคนชื่อยุน่ะ
อืม อืม
ยึดไปใช่ไหมกูยึดยัง
อืม อืมเอาไงเคลียร์กันดีๆเลย
หายกันแล้วนะ
หายกันแล้วนะ
จับมือสักแงน
ผมไปซื้อน้ำแข็งแล้วนะ
อ่ะอ่ะ
อย่าเพิ่งดิ
อ่ะจับมือสักแคน
ให้ไม่ใช่มึงต้องให้แกปล่อยพร้อมกันที่ได้ยังทางเข้าซ้ายกูอ่ะ
อืมอืม
เสีย ต้องเราปล่อยพร้อมกัน
อ่า
นี่เป็นคือว่า
พี่พี่แบมพี่แบมพี่แบม
คดีเราไม่มีเรื่อง
เดี๋ยวเร็ว
ปฏิบัติธรรมกับผัวดีนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหลืออีกนาทีเดียวอย่าเพิ่ง
มันสอบไม่ได้
พี่แบม พี่แบมเคลียร์เลย
ไม่ได้หมายถึงว่า
คุยได้นะ
นักเลงต้องไปตีผู้หญิง
เออเออเอา
ไม่ใช่
คุยได้ใช่ไหม
มึงฟังไว้เลยไว้เลย
เราไปตีแล้ว
ฟังนี่ฟังอยู่
อีแบบมึงไม่พูดคนคนที่ไม่มีพูด
เออเออ เอาไงเอาไง
มึงมึงมึงไม่รู้หรอกว่ายี่สิบสามแล้วลุงเขาสิบเก้าสิบเอ็ดหมายถึงว่า
เอาไง เนี่ยพี่แบมเขาบอกมาอย่างเงี้ย
เอ้า กูใส่ไว้ในกระสอบยี่สิบสามล้านหมายถึงว่าต้องรอปล่อยไปทั้งสองไหมผู้กองกับคนทำงานไหมน้อง
อืม เออ อืมเอาไง
คนไหนแฟนคุณน้องไหมคนชุดดำสูทดำไหมแต่ว่า ตัวเล็กก็ต้องลองปล่อยออกไปทั้งสองคนก่อนเขาถึงรอรับคำสั่งแล้วค่อยไป
เออเรารับคำสั่งเราค่อยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเลยหน่อยหน่อยหน่อยใจเย็นใจเย็นเพื่อน
มึงก็ไปเอาน้ำกูก็เข้าข้างใน เขาทางนอนอ่ะ เสร็จยังลุง
ไม่รู้
ไปโอเค
เฮ้ย
ยัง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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยอีกหน่อย
อ้าวบอกเลยพูดเลยไม่ทำอีกแล้ว
เออ เออต่อไปจะไม่นี่แล้วจะไม่ไม่ไม่ผลัก
พอคุณค่าต่อไปไม่ซื้อยาเส้นกับใครแล้ว
เออโอเค
เพราะกูเคาะมึงไม่เปิด
เปิดได้ไงล่ะ
กูเคาะประตูมึงไม่เปิดแล้วมึงไปลักเอาเงินคนอื่นเขามากินทำไม
ผมจะไปซื้อน้ำแข็ง
อ้าว
ไม่ใช่แบงค์อะไรใครดึงในห้องน้ำคืออะไร
เออ ไม่ใช่พี่คนที่ตามเขา
สมจิตดึงผมเอง
อ้าวมึงดึงเขาทำไม
ดึงตอนไหน
อ้าว
มึงจะตอนแหลมึงเขาพูดเล่น
อ้าว
อ้าว
ก็รู้แล้วไงพี่ดึงผมมาทำไมอ่ะ
อ้าว
ดึงตอนไหนอะ
ก็นี่ไงแบงค์มันพูดอยู่เนี่ย
เออ
ห้องน้ำไหนกูแล้วเป็นผู้หญิงจะมาดึงมึงเหมือนยุงหนิง
อ้าวรู้ด้วย
มึงมาก่อนมึงมาใกล้ๆแบงค์ก่อนมึงดึงเขาทำไม
อาจจะ กูดึงมึงตอนไหนแบงค์
ดึงเมื่อวานน่ะ
อ่า
ดึงห้องไหน
อ้าว
ห้องสองอ่ะ
อ่า
ห้องขี้หรือห้องส้วม
เออ
ห้องพี่
ส้นตีนนี่
อ้าวมึงดึงเขาทำไม
เมื่อวานไหนมันตอนแหลมึงลูกผู้ชายด้วยกันมึงต้องทำงานเลยนะน้าป้อม เขาตัวมึงกูไม่ได้ดึงห้องน้ำกูไม่ดึงไปขี้
มึงดึงเขาทำไม
ไม่ต้องบอกว่า กูดึงที่ไหนกูไม่ดึงไปเอาเนี่ย เล่าลือดิ
อ่ามึงมึงบอกก่อนดึงทำไม
ไม่ได้ดึงกูผลักผลักเข้าไปห้องน้ำเร็วๆเขาขี้ไปอ่ะเออ
แล้วดึงอ่ามึงมึงผลักเขาเขาทำไม
เข้าห้องน้ำมันไม่ใส่เอาเกงในไปเลย
อ่าเพื่ออะไรเพื่ออะไรมึงบอกมาเลย
มันดึงนุงหนิงเข้ากูเลยดึงมันออกมาไปขี้แทน
เอา
อ้าว
ใช่เหรอ
นุงหนิงออกมามันไปทำคนอื่นเขา
เฮ้ยมันแปลกแล้วมันมันมัน
เออ
หมอแก่จะเป็นพ่อเฒ่าไหม
ใช่เหรอ แบงค์มันดึงมึงแต่ทำไม
ไม่รู้ครับ
แป๊บนึง
อ่า
อืม
มึงมามันมาฟ้องลุงไง
บอก
เออเออ
ขอจะแจ้งตำรวจดิ
แจ้งกูได้
แจ้งที่ว่าดึงเข้าห้องน้ำอ่ะ
เอาแล้ว
มึงมาดึงกูทำไมอ่ะทีแรก
ผมไม่ได้ดึง
เอาเอาใครดึงใครใครดึงใครแบงค์มึงเคลียร์
เอาเอาใครดึงใครแบงค์เคลียร์เลยแบงค์
มึงที่แรกมึงดึงกูเองนะมึงบอกไม่มีเพราะว่าเขาตีมึงมึงมาดึงกูกูก็ดึงดึงได้
เอาแล้ว
อืมอืม
กูจำได้ว่ามีใครดึงกูบ้าง
แล้วจะดึงไปทำอะไรดึงไปทำอะไร
ก็ดึงไปอัดเข้าห้องน้ำเฉย
เออ
อ่ะทำอะไรในห้องน้ำเข้าไปทำอะไร
เออ
ๆบอกจริงมันบอกห้องส้วมไม่ใช่เหรอ
เออ
แล้วเข้าไปทำอะไร
เข้าไปซ้ายไปเขียนว่าออกออกออกกลางมันไม่ต้อง เข้าไปยังอัดมันเฉยๆอ่ะ
เข้าไปทำอะไรห้องน้ำ
ไปบอกยุบไปล็อกไว้เลย
แล้วมึงเข้าไปทำอะไร
ไปตีมันในห้องน้ำไม่ได้ก็ปิดห้องน้ำไว้แล้วก็เขาไปเปิดมันเดิมว่า
ทำไมต้องเข้าห้องน้ำ
เขาบูชา
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
มันตีข้างนอกเขาตีเข้าห้องส้วมไม่ได้บอกผลักแบงค์เข้าห้องส้วมไม่เหรอ เนี่ยนั่น
อ่ะ
ว่ายังห้องอาบไม่ได้ห้องอาบมันเอา ห้องส้วมยังมันกี้ไม่ได้ว่ามันเกงใน
เออ
ถ้าถ้าซ้ายเนี่ยผมเข้าปุ๊บซ้ายปุ๊บกดปุ๊บ
เออ เออ
ผมสีได้พศที่ว่าที่พศ
เป็นไง เราเป็นไง
กอง
อืม
ถ้าเข้าห้องอาบเนี่ยมันชวนเอามันหาว่ายังผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่แล้วมึงมึงชวนไอ้แบงค์เข้าไปทำไม
เออ
ไปผลักเอาก็ยังว่าผลักมันไม่ได้ดึง
แล้วไม่กลัวแฟนเขาตบเหรอ
มันน่าจะตีก่อน ตีตีหนูก่อนเพราะยังหนูหนูผลักมันเข้าห้องส้วมไหม
เออ
อืม
ลุงซื้อว่าลุงเปิดกล้องผลักเข้าห้องส้วมไหม
เออ
ค่อยไปผลักเข้าห้องอาบแล้วติ่งเขายังห้องส้วมเป็นห้องขี้กูผลักมึงเขาเฉยแล้วกูออกมากูไม่ได้ไปเข้าไปห้องส้วมกับมันเนี่ย
อืม
แล้วผลักทำไม
ตีมันไม่ไหว
วัตถุประสงค์ที่ผลักคืออะไร
ตัวใหญ่มันตัวใหญ่เอาลงไม่ได้
วัตถุประสงค์ที่คุณเรียนผลักเพื่อ
มันตีค่อยที่แรกมันมันบอกว่ายังตอนหน้ายังมันโดนตีสองครั้งแล้วว่าผมลูกตีแย่งยาสูบเขาใช่ไหมผมลูกมึงอ่ะ
อืม
ไม่ผมถามว่า
ผลักมันเข้าห้องน้ำให้มันเจ็บเฉยๆให้ไม้โดนมัน
เออ
ถ้าผลักเข้าห้องน้ำเขาหาว่ายังอุ้ยเอาอะไรกันอะไรกันมันจะเอาอะไรยังตีกันตายอะไร
มึงคิดอะไรกับแบงค์หรือเปล่า
ตีแบบทาง
เอาตรง
ตีอยู่เขินๆไม่ได้ผลักแรง
ๆมึงคิดอะไรกับมันหรือเปล่า
แล้วมันเข้าถึงห้องน้ำไหมล่ะกูผลักมึงโดนห้องน้ำหรือเปล่า
ก็ได้แหละถ้าผมยอมก็เข้าเลย
ยอมขี้แล้วยอมเข้าห้องอาบปะผลักเข้าห้องน้ำมึงไม่เข้าเองอ่ะเออ
เออ
ไม่ใช่
ไม่กูไม่บอกนะว่ากูทำอะไรห้องน้ำ
มาก่อนมึงเคลียร์จบก่อน
เคลียร์ก่อน เออเคลียร์ก่อนเคลียร์แบงก์ก่อนเลย
ไม่จากมันหมดเลย นอนไม่หลับก็คือมันอยาก
มึงคิดอะไรกับแบงค์หรือเปล่า
กูบอกให้มึงไปดูห้องห้องน้ำหมายถึงว่าไอ้มันไปขี้ในห้องน้ำไม่ได้ไปสูบยาในห้องอาบมันบอกไอ้นั่นน่ะ
เออ
ผมสัญญาเอาโซ่ล็อกมันไม่ได้ตรงนั้น
เออ
ให้ให้เอาไปขี้เฉ